กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณแม่เรียนฝัน ฝันเห็นผีหน้าหัวหยองมาขุดกระปูค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ยื่นกระดาษให้เห็นเป็นตัวเลขอยู่ในกระดาษ เป็นเลขสามตัวกับสองตัวค่ะ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ฝันดีที่บ่ครับคุณแม่
จ้าก็ว่าฝันดีแหละจะค่อยโทรหานี่
โอ้ยครับ
ว่าฝันนั่นล่ะโทรหา
ครับ ครับครับผมฝันแนวใดน้อครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าไอ้ ไปนั่งขุดปูอยู่ทงหน้า
ขุดกระปู
ไปหาปูล่ะเออไปหากบหาปูล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เลยขุดอยู่เพิ่นก็ว่าเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมาหา โอ้ย อันนี้ขุดกับปูก็เลยว่ามาแต่ไสพูดมาแต่พุ่นล่ะเพิ่นว่า
ครับผม
สิเมื่อเพิ่นว่า ก็เลยนั่งขุดปูอยู่นั่งขุดปูเพิ่นก็ย่างไปเพิ่นย่างไปเบิ่งน้ำมันล่ะเพิ่นว่าโอ้ยเอาเสียมมาแน่สิขุดน้ำเพิ่นว่าอยากอยากเมื่ออ้อมคือกันเพิ่นว่า
แม่นไผล่ะครับ
ก็เลยแล่นมาเอาเสียมอยู่เฮือนให้เพิ่นเพิ่นก็เลยไปขุด ขุดนำกันนั่นล่ะ ขุดไปขุดมาเพิ่นโอ้เจ้าคือสิเมื่อยเนาะเจ้าคือสิลำบากเนาะน่าเพิ่นว่า
ครับผม
คือสิเมื่อยคือสิลำบากเนาะเพิ่นว่าโอ้ยมันก็บ่ลำบากดอกอาชีพเฮามันอันชีวิตของ คนเฮามันพ่อแม่พาขุดกินแต่ดั้งแต่เดิมแบบนี้ก็ขุดก็หานั่นล่ะว่า
ครับ
ว่าบ่เมื่อยดอกหน้าในในความฝันเนาะ ก็มันตัวบ่เป็นนะในความฝันก็เลยบอกคุณตรงๆว่าโอ้ยลำบากแล้วบอกเลขแม่ก็บ่ได้ว่านะ
ครับ ครับผม ครับ
ขุดไปขุดมาเพิ่นก็เลย โอ้ยเพิ่นว่าสิข่อย ได้บ่หลายดอกเพิ่นว่าเพิ่นได้ แปดโตหนึงเพิ่นว่า เพิ่นได้ได้แปดโตเพิ่นว่า
กระปูนบ่ครับ
บัดนี้เอาเด้อเพิ่นว่าที่เพิ่นเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็เลย เอาอันนี้ เขียนสมุดให้เขียนหนังสือน่ะเพิ่นเขียนใส่หนังสือไว้
ครับ ครับ
เพิ่นเขียนไว้ใส่หนังสือนั่นแปดหนึ่งห้า
ครับ
เพิ่นเขียนใส่ให้ เพิ่นบ่บอกเลยมาชุดนี้เพิ่นบ่บอกเพิ่นเขียนใส่สมุดให้
ครับผม อืมผีนานี่บ่ครับ
แปดหนึ่งห้ากับกับตัวท้ายมันน่ะสามเจ็ด
แปดหนึ่งห้ากับสามเจ็ดครับ
แม่น
อืมผีนาหัวหยองบ่ครับหัวหยองอยู่บ่ครับนี่
ผีหน้าหัวหยองเพิ่นมาเพิ่นมากับอันนั้นผัวเพิ่นชุดนี้เพิ่นมากับผัวเพิ่น
ครับ
มาแต่ไสดอก เพิ่นเห็นขุดอยู่เพิ่นก็เลยแว่เนี่ยเพิ่นเคยทางเพิ่นเที่ยวเนาะหม้องนั้น
อืม ครับ
มันเป็นทางเที่ยวเพิ่น
ครับ
เห็นเรื่อยได้เห็นดาวน่ะฝันเห็นจนว่ามันเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะไป
ครับ
เห็นจนจำได้เลยนะโอ้สมาแปลกเลยเงือดอยู่ลุกขึ้นมานั่งคิดอยู่โอ้มันเกี่ยวพันกันมาเกี่ยวของกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็บ่ฮู้
ก็ ครับ
อดีตของเฮาแต่ชาติก็บ่ฮู้
ครับ
มันจะค่อยฝันเกี่ยวแต่ถึงเราน่ะ
ครับ อืม แม่น ๆ ครับ
มันสิมีอดีตเฮาล่ะอดีตแต่ชาติล่ะ
ก็สิแม่นล่ะครับ แม่นครับ อาจสิเป็นพี่น้องกันกับเพิ่นก็ได้ว่าจักครับ
ใช่อาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันมันเป็นอดีตกันมันจะค่อย
แม่นครับ
ผูกพันกันมันจะค่อยผันเกี่ยวของกันอยู่ตลอดค่ะ
ครับ อัน
นี่ล่ะเพิ่นเขียน
ครับ
เพิ่นเขียนใส่สมุดให้นี่แปดหนึ่งห้ากับสามหนึ่ง
อันก็ สามหนึ่ง มาแต่ไสครับ คือว่าหั้นคือว่าคือว่า
โอ้ย
สามเจ็ด
กับสามเจ็ด
โอ้ ครับผม สาม
เอาสามหนึ่งนั่นฝันเห็นอันนั้นก็เลยว่าสิบอกก็เลยหลงฝันเห็นชุดก้อนนั่นงวดก้อนนั่นมันสามหนึ่ง
งวดก่อนนี่
กับสองหนึ่ง
ครับ กับ เจ็ดหนึ่ง บ่แม่นบ่ครับ
นี่แหละ
อั่น ฝันว่าได้ไปเทิงสวรรค์ชั้นฟ้าเดะเนาะครับเนาะ เลขตัวนี้เนาะ
แม่นฝันว่าขึ้นเลยขึ้นเทิงสวรรค์พุ่นแล้วขึ้นไปพุ่นอยู่เทิงชั้นชั้นที่สองไปขึ้นชั้นที่สองแนมลงมาโอ้ยว่าแนมลงมาบ่เห็นตั้งแต่อันนั้นพวกมันคล้ายๆเศษขยะนะแนมลงมามันคือกันกับคล้ายๆอยู่บนสูงๆแนมลงมามันแนมเห็นมันเป็นชั้นชั้นของตาเฮาอยู่น่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ชั้นที่สองน่ะมันเป็นชั้นชั้นข้างบนแต่ว่ามันก็มีต้นไม้มีป่ามีอันนี้คือกันนั่นล่ะอยู่ชั้นข้างบนนั่น
ครับผม ครับ แม่เรียนครับ อั่น บ่ได้ไปเอากับกะปูบ่ครับนี่
ขุดกระปูกับพาขุดกับกระปูมันก็แปดอยู่แล้ว
ปูก็แปด
รู้สิว่าจั่งใด
กะ กะปูก็แปด แปดตัวก็สิบ่แม่นแปดแปดบ่ครับ <chuckles> เนาะครับเอฟ
บ่ฮู้
ซี เอา แปดแปด กันไว้นำก็ได้ ครับฟังฟัง
เออหรือเอาแปดแปดกันไว้ก็ได้
ครับ ครับผม เป็นเลขตัวใหม่ล่าสุดเนาะครับเนาะ คันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับแม่เรียน
จ้า
เพราะว่าเพิ่นสิ
บ่เป็นหยังดอกก็ฝันก็เล่าเรื่องให้ฟัง
ครับ
บัดห่ามันถูกเนาะ
ครับผม
มันก็เคยถูกมาเกือบทุกงวดทุกงวดอยู่งวดบ่หันนั่นฝันเห็นอันมันก็ยังมันแปลบ่ถูกเนาะ
ครับ
แปลถูกมันก็ได้อยู่
ครับผม แต่เลขช่วงนี้เลข
ไม่ฝันแปล
ครับ แต่เลขช่วงนี้เลขเป๋าอยู่นี่ก็อยากเข้าดู๋เดะแม่เรียนครับ
เออ จ้าเข้าอยู่
บางหั้นก็สี่สี่เนาะครับเนาะมันออกอาจสิมาแปดแปดก็ได้เดะครับงวดนี้
แปดแปดหยังก็เฮ้อเขาเขาฝันว่าหันแปดเก้า
กะปู
ฝันว่าได้อีหยังก็ว่าหัน
โอ้แปด ฝันเห็นเห็น
แม่ก็แปลอยู่ว่าแปดเก้าอยู่
ฟ ฝันเห็นเอื้อยตั่วครับแม่
เออ ตอนนั้นฝันเห็นเอื้อยดอกฝันเห็นเอื้อยก็ถืออยู่
ฝันเห็นเอื้อย ครับ
ถือแม่เจ็ดห้าห้าเจ็ดเพิ่นน่ะ
ครับผม เออฝันว่าได้ฝันว่าได้จับนมนะครับผม
เออ
นะครับมันก็ได้จับนมยมทูตมาดูดนมบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะ
เออนมมาทูดเพิ่นมาอันนี้เพิ่นมากัดเพิ่นบ่ได้ดูดไดมากัดกัดเอาโลดเพิ่นเอาอ้าปากมาอ้าปากมาเพิ่นก็กัดกัดกัดโลดแม่ก็ว่า
อืม ครับ
อันนี้เบ้าแอนถามแม่ว่าแปดปากมันเป็นหยังแม่ปากแปลว่าจังไดเบ้าแอนว่าแม่ก็เลยว่าปากก็แปดแล้วแม่ก็ว่าอยู่ได
ครับ
กัดก็เก้าแม่ว่าแปดเก้าแม่ว่า
ครับ ครับผมแม่นอยู่ครับมันก็ออกเนาะ
มันเลยออกแปดเก้าตรงๆเลยเห็นบอกมันคันแปลได้ก็ได้ตัวนั้นยมมาถูกเพิ่นมากัดตรง
ครับ นี่ ผมว่ามันสิเกี่ยวกับกะปูอยู่เดะครับนี่ตัวนี้
กระปูกับมันก็มีแปดแล้วจักสิแปดหยัง
เนาะ ครับผมเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลช่วยแต่คันถ้าบ่อยากแปล
กระปูก็อยู่ในหูเนาะหรือแปดห้าก็ได้
แปดห้าก็ได้รูศูนย์ก็ได้ครับผม
แปดห้าก็ได้แปดหนึ่งห้าก็ได้นี่เพิ่นก็บอกมาแปดหนึ่งห้าแล้วเพิ่นเขียนใส่สมุดมา
แม่เออแม่นๆรูห้าเนาะครับเนาะ
เออข้างล่างนี่เพิ่นเขียนให้สามเจ็ด
รูห้า อืม อืมครับผม
เพิ่นเขียนใส่หนังสือมาให้
สีแดงแจ๊ะเลยบ่ครับ
มัน อันนี้มันก็ออกบ่แดงไหนมันออกคือคือไปคือดินสอเขียนนี่แต่ว่ามันเป็นสีชมพู
โอ้ อืม โอ้ครับออกสีชมพู
เออออกสีชมพูอ่อนๆ
ครับผม ครับผม
เพิ่นเขียนใส่เนี่ย
ครับ
สมมติเพิ่นก็เป็นสีชมพูอยู่แหละอันนี้ก็สีชมพู มันขึ้นสีชมพูอ่อนๆเห็นภาพก็สั่นเพิ่นเขียนให้เอามาเบิ่งโอ้ยอย่าสุมาตัวเด้อว่า
ครับ โอ้
อย่ามาตัวมาต้มลูกหลานเด้อว่า
อืม แต่ผีนานี่บ่ได้มาหลายงวดแล้วครับ
แต่ว่าเพิ่น ฮะ
ผีนานี่บ่ได้มาบอกเลขหลายงวดแล้วเดะเนาะครับแม่เรียนเนาะ
บ่บ่ได้มาบอกหลายงวดแล้วแต่บอกงวดบางหันน่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเห็นป้ายทะเบียนรถทางนั้น
ครับ
เห็นเห็นเห็นแปดแปดอีหยังเนาะบางหันเห็นป้ายทะเบียนรถมันข้างหน้ามันเป็นเก้าอีหยังเนาะ เห็นบอกมันก็เลยมันออกข้างละโตแต่ว่ามันบ่ถึง
ครับมัน มันออกข้างละตัวครับแม่นอยู่ครับอ้าวบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี เนาะงวดนี้ขอให้เข้าตรงๆเนาะครับแม่เรียน ครับ
เออ ขอให้ถือเด้อปีใหม่สิเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับครับ ครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่เรียน
มีเงินมีทอง
มีหยังอีกอยู่บ่ครับนี่
บ่มีแค่นั้นล่ะ
มีแค่นี้ครับครับขอบคุณครับคุณแม่เรียนครับครับสวัสดีครับครับผมครับ
จ้าค่ะค่ะสวัสดีจ้าจ้า
ครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงกับทีมงานนี่สิจดตัวเลข
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เลี้ยนค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เลี้ยนเนาะค่ะเนาะคุณแม่เลี้ยนฝันเห็นผีหน้าหัวหยองมาขุดกระปูค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เห็นเลขแปดเห็นเลขแปดอยู่ในหูกระปู แล้วผีหน้าก่อนจะกลับนั่น ยื่นกระดาษให้คุณแม่เลี้ยน เห็นเลขแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแล้วก็สามเจ็ดสามเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แล้วแปดแปดนั่นตีเอาน้ำความฝันเนาะค่ะเนาะ แปดแปดแล้วก็คลิปแรกที่ทองมีสามดาวติดตามคุณแม่เลี้ยน ฝันว่าได้ขึ้นไปสวรรค์ชั้นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขคล้ายๆเลขสอง หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่เลี้ยน ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งพาไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทง
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ
ค่ะ
วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ